ร้องไห้ได้เลยคนดี หากวันนี้เธอไม่สบายใจ ให้น้ำตาที่หลั่งไหล ช่วยปลอบใจช้ำๆเหนื่อยล้ามามากใช่ไหม หรือใครเขาเป็นคนทำ จนเธอเจ็บช้ำ ทำร้ายหัวใจ จากนี้ชีวิตจะได้เริ่มใหม่ ช่างมันไป อะไรที่มันไม่ดี ดวงชะตา จากนี้จะดีแสนดี ร้องไห้แค่วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็ยิ้มได้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยล้ามากใช่ไหม เจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปดังใจเลย หรืออาจจะเจอปัญหาอุปสรรคหนักหนาจนทำให้คุณอาจจะมีน้ำตาไปบ้าง แต่ต้องบอกเลยนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ อะไรที่ไม่ดีที่ผ่านไปแล้วต้องบอกเลย นี่คือสัญญาณว่าสิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานกัน ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมกันบ้าง ขอดูพลังงานหน่อยเนาะ โอ้โห เห็นหรือเปล่า ว่าคุณเป็นคนที่มีความโชคดีอยู่ในดวงชะตาอยู่แล้วนะ อะไรที่มันไม่ดีนะ อะไรที่ทำให้คุณทุกข์ใจเนี่ย มันผ่านมาเพื่อผ่านไป เข้ามาในชีวิตเพื่อเป็นบททดสอบของคุณเท่านั้นเองค่ะ หลังจากนี้ดวงชะตาของคุณจะดีอยู่แล้วนะคะ ความสำเร็จไม่เคยทรยศคนที่มีความพยายาม ความมุ่งมั่น ความขยัน ความตั้งใจ ความดีงามที่คุณสะสมและสร้างมา จะตอบแทนรางวัลที่ทรงคุณค่าให้กับคุณอย่างแน่นอน จากนี้ชีวิตของคุณจะสดใสแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอความรักดีๆ มีโอกาสที่จะมีธุรกิจการงานที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีโอกาสที่จะเป็นอิสระทางการเงิน มีโอกาส ที่จะร่ำรวย และมีโอกาส ที่จะมีความสุขสุดๆ ช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยหน่อย เจ็บช้ำหน่อย มีบาดแผลหน่อย แต่หลังจากนี้ไปชีวิตของคุณจะได้สดใส และสมหวังดังใจแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น หากวันนี้อยากร้องไห้ ร้องไห้ไปเลยค่ะคนดี เพราะยังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้สิ่งดีๆก็จะเข้ามาทดแทนแล้ว ความทุกข์จบไป นั่นเป็นสัญญาณว่าความสุขใหม่กำลังจะเข้ามา นับตั้งแต่นี้ไป ความสุข ความสมหวัง ความสดใส จะเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ